คาวาซากิทำให้แฟนๆ ทั่วโลกตะลึงอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเปิดตัวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยมานาน 2026 Kawasaki Z250FX การกลับมาของตำนานสายเนเก็ตสุดคลาสสิกในยุค 80 อย่าง Z400FX ที่ครั้งนี้ถูกย่อส่วนให้เหมาะกับผู้ขับขี่รุ่นใหม่ แต่ยังคงความดิบเท่และ DNA จากรุ่นพี่ไว้อย่างครบถ้วน ตั้งแต่ภาพแรกที่หลุดออกมาโลกออนไลน์ก็แทบลุกเป็นไฟเพราะ Z250FX มาพร้อมดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ช่วงหน้าใช้ไฟกลมแบบเลดพร้อมชุดเรือนไมล์ดิจิทัลเต็มระบบ เส้นสายตัวถังดูแข็งแรงบึกบึนให้ความรู้สึกย้อนยุคแบบ Z400FX ดั้งเดิมแต่ยังคงความล้ำในแบบของ Z Series ยุคใหม่จากคาวาซากิอย่างชัดเจน ในด้านเครื่องยนต์ Kawasaki Z250FX ใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 249 ซีซีแบบ DOHC ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดราว 37 แรงม้าแรงบิดประมาณ 23 นิวตันเมตร เกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์นุ่มขึ้นและปลอดภัยมากกว่าเดิม เหมาะกับทั้งมือใหม่และนักบิดสายประสบการณ์ที่ชื่นชอบความคล่องตัวและฟีลการขับขี่ที่สนุกในเมือง ในส่วนของเฟรมตัวรถใช้เฟรมแบบ trellis น้ำหนักเบาและแข็งแรงทำให้การควบคุมแม่นยำขึ้นมาพร้อมโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ และโช้คหลังแบบโมโนช็อคปรับระดับได้เพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งและซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยม ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกหน้าเดี่ยวขนาด 310 มิลลิเมตรพร้อมคาลิเปอร์ 2 pot และระบบ ABS ทั้งหน้าหลังจาก Bosch ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนพูดถึงคือ เสียงเครื่องยนต์ของ Z250FX ที่ได้รับการจูนเสียงให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ให้อารมณ์ดิบแนวสปอร์ตแบบยุค 80 เหมือนรุ่นพี่ Z400FX แต่ในโทนที่ทันสมัยกว่าเสียงท่อถูกออกแบบให้ดังกังวานแบบมีเสน่ห์เมื่อรอบเครื่องขึ้นสูง ฟังแล้วขนลุกแน่นอนสำหรับสายวินเทจที่หลงใหลความคลาสสิก ในเรื่องของดีไซน์รวมๆตัวรถให้ความรู้สึกเท่ดุดันและพรีเมียมกว่าที่คิดฝาถังน้ำมันทรงกลมยกสูงเล็กน้อย เบาะนั่งทรงสองตอนดีไซน์แบบสปอร์ตแต่ยังให้ความสบายเมื่อขับขี่ทางไกล ไฟท้ายเป็นเลดแบบเส้นบางเฉียบเสริมความโมเดิร์นให้ตัวรถดูโดดเด่นในทุกมุมมอง คาวาซากิยังเปิดเผยด้วยว่า Z250FX จะถูกวางตำแหน่งเป็นบิ๊กไบค์เริ่มต้นในตระกูล Z ที่เน้นความคลาสสิกแต่ยังคงความแรงและเทคโนโลยีไม่แพ้ใครในคลาส 250 cc ซึ่งจะเป็นคู่แข่งสำคัญของ Yamaha XSR 155 Honda CB 300R และ Suzuki GSX 250RS ในตลาดเอเชียอย่างแน่นอน ส่วนราคานั้นคาดว่าจะอยู่ราวๆ 165,000 ถึง 175,000 บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดึงดูดใจมาก เมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุและแบรนด์ระดับตำนานอย่างคาวาซากิสำหรับวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการ คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงต้นปี 2026 โดยจะเริ่มจำหน่ายในญี่ปุ่นก่อน